มาดูทองคำมี time frame day ก็ตอนนี้น่าจะปรับฐานนะ ก็ดูจากโครงสร้างชุด ที่เคย forecast ไว้ชุดนี้ก็เป็นคลื่น A ที่ขึ้นมา แล้วมันต้องปรับฐานขึ้น B แล้วก็ขึ้น C แต่ว่าขึ้น B เนี่ย มันเป็น strong B ก็ได้ ถ้าเป็นคลื่นย่อยก็ถ้าเป็น strong B ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็อาจจะแบบ คือคนมองว่าปรับฐานมันอาจจะขึ้น C มันอาจจะลงลึก ซึ่ง ถ้าขึ้น B มันแข็งแรงแล้วมัน strong ซึ่งผมว่ามีโอกาสสูงมากที่มันจะเป็น strong B เพราะว่าไอ้ชุดขึ้น A ที่ขึ้นมามันแรง แล้วก็แรงก็ยังไม่หมด มันก็เลยทำให้แบบขึ้น C ไอ้ขึ้น B เนี่ยน่าจะแข็งแรง แล้วก็ strong B จุดที่ คือถ้ามันจะขึ้นไปเยอะๆ ก็ต้อง break high เดิม แล้วก็ลงมา ทำ new high ขึ้นไปหลอกรอบหนึ่งแล้วก็ลงมาที่หัวขึ้น A เนี่ย แล้วก็จบขึ้น B แล้วก็ขึ้นต่อ พวกเนี้ยขึ้นได้แรง แล้วก็ขึ้นได้เยอะ ยังไง เห็นไหมมันทำจุดนี้ ลงมาแล้วก็ขึ้นไปทำเป็น strong B แล้วก็ลงมานิดเดียวเอง แล้วก็ขึ้นแรงเลย ชุดนี้อาจจะลอกมาคล้ายๆกันมีโอกาสสูงเพราะว่ามีโอกาส น่าจะ 70%ที่จะเป็น strong B เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาหาจังหวะย่อ buy ถ้าเบรก หัวขึ้น A ได้ก็ ยืนยันว่าเป็น strong B ใน time frame ย่อยมี เดี๋ยวค่อยไปหาจุดเข้ากันก็ได้ มันลงมาแค่ ตอน4 ทุ่มโอ้โห กี่นาทีเอง ใครจะไป คือถ้าไม่กันหน้าทุนไว้ก็ขาดทุนพอแตกเลยนะ เพราะฉะนั้นผมถึงย้ำเสมอไว้ให้เวลาเข้าก็กันหน้าทุน แล้วก็ตั้ง SL คือถ้ามันยังบังหน้าทุนไม่ได้ก็ต้องตั้ง SL ไว้ เนี่ยมันเริ่มยกขึ้นไป แนวต้านอยู่ 5,500 แนวต้านก็มีมันเปิด gap เอาไว้ ถ้าขึ้นไปปิด gap ได้ ก็น่าจะไปต่อ ก็เด้งค่อนข้างแรงด้วย เดี๋ยววัดตาม frame ตอนนี้ติดอยู่ 61.8% ก็ถ้าผ่านได้ก็ไป 5,500 เนี่ยแนวต้านต่อไป แล้วก็ 5,600 ตอนนี้อาจจะมีย่อมาก่อน ค่อยมารับแถว ครับ ตรงนี้มันก็เป็น demand ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 5,330 ประมาณนี้ มันอาจจะย่อลงมาแถวนี้ แล้วค่อย ขึ้นต่อ ก็ดูแถวนี้ไว้ด้วย ประมาณ 5,370 อะไรเงี้ยเผื่อมันลงมาแค่นิดเดียว มันอาจจะลงมา ประมาณ 7 5 5 3 7 7 0 แต่ถ้าหลุดก็ 5330 น่าจะยังขึ้นต่อ strong B ไปได้ 5,700 เนี่ยมันจะขึ้นลักษณะอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเข้ามาตามย่อ buy เลย เดี๋ยวรอตลาดเปิดอีกรอบนึงก่อน มาดู XAG รายเงินก็ ผมก็ปรับฐานมา น่าจะเสร็จแล้ว ก็ลงมาเอา order block แล้วก็ขึ้นมา เดี๋ยวเรารอให้มันย่อลงมาแล้วไม่มี low ต่ำกว่า ลงมาสักแถวๆเนี้ย1111 110เนี่ยเดี๋ยวให้มันย่อลงมาก่อน ลงมาโดนตัวกันกำไรไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยมาเข้ากันใหม่ ให้มันทำ high low ก่อนเดี๋ยวเรามันย่อ ผมมองว่าน่าจะปรับฐานจบแล้ว แล้วก็เล่นต่อ ไม่มีอะไรมันสับ ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มมีทรัมป์ออกมาพูดเรื่องเจอโรมพาวเวลก็แกก็บ่นแกไปเรื่อยแล้วก็ทำตลาดปั่นป่วนร่วงแรงหมดเลย ก็ไม่สนใจข่าวก็ดูตามกราฟก็น่าจะขึ้นต่อ ชุดนี้เป็น strong B แล้วก็เป็น Equa C Failure แล้วก็เดี๋ยวเรารอย่อทำ higher low แล้วก็ buy กันใหม่ เอาสัก111ถึง110แถวๆเนี้ย111ถึง109ประมาณนี้แหละ มันมี gap อยู่แถวๆมี แถวๆเนี้ยเดี๋ยวรอย่อ buy เหมือนเดิม ตัว ทองแดง XCU ก็ ขึ้นไปติด 61.8%แล้วก็ย่อลงมา ก็ตามเทคนิคเราก็มันก็ผ่านยากแหละ 61.8 ลงมาตรง นี้พอดีเลยอะ ตรงขึ้น B ก็ลงมาเอาออเดอร์ ถ้า ย่อมาไม่มี low ต่ำกว่า 13,400 ก็ค่อยเข้า ก็รอมันยก high ยก low ให้มันยก low ก่อน ยก low ได้ก็ buy ต่อ แล้วก็รอไป test ถ้ามันผ่าน 61.8%ก็ขึ้นต่อ ก็ต่อไปก็เป็น 78.6 หรือ 80%ก็ 14,800 แล้วก็ถ้าผ่านได้ก็ไป 15,400 ก็ ขึ้นต่อนี่มันปรับฐานจบแล้วอ่ะ อันนี้เป็น ABC จบแล้วพักตัว ตอนนี้มันเป็น impulsive เป็นชุดขึ้นอ่ะ ก็จะมาพักตัวนานไม่ได้ มันพวกนี้ก็จะรุนแรง รุนแรงก็ต้องขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นจะมี high เอ๊ะจะมี low ต่ำกว่าเดิมไม่ได้ ก็ต้องยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ ยกขึ้น ยกขึ้น ก็จนกว่าจะไป 17,000ก็ย่อ buy ต่อไป ก็ไม่มีอะไร ก็ น้ำมันก็ยังขึ้นต่อ ก็เดี๋ยวไปดูแนวต้าน แนวต้านคือกลับไปหาคลื่นหนึ่งนี่ ตอนนี้ติดอยู่ 50% ก็ประมาณ 50เอ้ย65 65 700เบรกได้ก็ไป 68 300 แล้วก็ 72 200 แล้วก็ 76 600 ถ้าเบรกหัวคลื่นหนึ่งได้ขึ้น3ก็อีก ไม่มีทางโล่งไม่มีอะไรเลย ขึ้น3เนี่ย ถ้ามันเบรก76ได้นะ ถ้าเบรกไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าเบรกได้ก็ถือว่าเป็น big win ตัวนี้จะเป็น big win มาดู Bitcoin นี้ไม่ time frame day ก็ยังไม่มีอะไรก็มองเหมือนเดิมว่าลงขึ้น C แล้วก็ชุดต่อไปก็คือต้องลงมา test ขึ้น A เนี่ยก็ประมาณ 80,000 ถ้าหลุด 80,000 ก็ลงไป 74,000แล้วก็ถ้าหลุด 74,000 ก็ลงไป 69,500 เป็นขาลงแล้ว เป็นขาลงเนาะแล้วก็ต้องรอให้มันลงให้จบก่อน แล้วเราค่อย buy ชุดเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น SL เมาได้ตรง 74,000 เนี่ย คือถ้ามันหลุด 74,000 เนี่ย คนน่าจะ cut ทิ้งกันหมดอะใช่ไหมน่าจะเป็น SL เมาเพราะว่ามันน่าจะเอา 69,000 ตรงนี้น่าสนใจ แล้วก็น่าจะเด้งแรงแล้วก็เป็นทางเขตขึ้นไป ถ้าลงมา 69,500 ถ้าไม่หลุดก็ buy buy แล้วก็น่าจะขึ้นไปประมาณแสนขึ้นไปเท่าหนึ่งอะประมาณแสน แสนหนึ่งแสนสองตัวนี้ให้เฝ้าประมาณหลุด 74,000 ลงมาก็เฝ้าดูEthereum ก็เหมือนกัน Ethereum ก็กราฟเหมือนกันมองเหมือนเดิมมันยังเป็นขาลงนะก็ต้องหลุดหัวขึ้น A เนี่ยต้องหลุด 2,600 ลงมา 2,200แนวรับก็ 2,300น่าจะลงมาประมาณนี้ 2,200 2,300นี่แหละ แต่ถ้าหลุด 2,000 นี่ยาวนะข้างล่างหุบเหวเลย เพราะฉะนั้นก็แถวนี้ห้ามหลุดก็มองเป็น SL เมาได้เหมือนกัน มันอาจจะเอาหลุดก็ได้ ต้องมาดูกันห้ามหลุด 2,000 เด็ดขาดเลย ถ้าหลุด 2,000 นี้ลงเยอะ ไม่หลุด 2,000 ก็ buy แต่จังหวะ buy คือต้องต่ำกว่าขึ้น A ลงมา ต่ำกว่า 2,600 ถึงจะค่อยกลับไปดู ค่อยกลับไปเฝ้า เพราะว่าชุดที่มันเป็นซิกแซกเนี่ย มันจะต้องลงมาต่ำขึ้น C ต้องลงมาต่ำกว่าขึ้น A